สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแอมในรายวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้เราจะต้องเรียนวิทยาศาสตร์กันในยุคโควิดนะคะ เราก็จะเจอกันในช่องทางนี้นะคะ วันนี้เด็กๆชั้นป .สี่ จะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่อง มารู้จักการวัดและการใช้จำนวนกันค่ะ วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้เด็กๆดู และก็ให้ตอบคำถามลงในสมุดสำหรับการดูคลิปจบแล้วนะคะ ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องที่สองค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องที่สองค่ะ
เรื่องการวัด และการใช้จำนวนของนักวิทยาศาสตร์นะคะ
เรื่องการวัด และการใช้จำนวนของนักวิทยาศาสตร์นะคะ
แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านเรื่องกันนั้นน่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านเรื่องกันนั้นเนี่ย
คุณครูพึ่ง ก็มีนิทานมาเล่าให้นักเรียนฟังด้วยนะคะ
ครูพึ่ง ก็มีนิทานมาเล่าให้นักเรียนฟังด้วยนะคะ
พร้อมแล้วนะ เริ่มกันเลย
พร้อมแล้วนะ
มีหนูตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่า
เลย มีหนูตัวหนึ่ง
ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ
อาศัย ป่า ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ
พอตกกลางคืนเนี่ย เจ้าหนูตัวนี้เนี่ย
พอตกกลางคืนเนี่ย
ก็ชอบวิ่งเข้าไปเล่นในบ้าน
เจ้าหนูตัวนี้เนี่ย ก็ชอบวิ่งเข้าไปเล่นในบ้าน
แล้วก็ไปพบกับสิ่งของชิ้นหนึ่ง
แล้วก็ไปพบกับสิ่งของชิ้นหนึ่ง
ซึ่งสิ่งของชิ้นนี้นะคะ
ซึ่งสิ่งของชิ้นนี้นะคะ
มี รูปสี่เหลี่ยม มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม
มี รูปสี่เหลี่ยมมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม
แล้วก็เป็นแผ่นโลหะนะคะ
แล้วก็เป็นแผ่นโลหะ
มีรูปรอยเท้าอยู่บนแผ่นโลหะนั้น
มีรูปรอยเท้าอยู่บนแผ่นโลหะ
นอกจากนั้นเนี่ยระหว่างรูปรอยเท้าเนี่ยก็จะมีหน้าปัดอยู่ด้วยนะคะ
นอกจากนั้นเนี่ยระหว่างรูปรอยเท้าเนี่ยก็จะมีหน้าปัดอยู่ด้วยนะคะ
ซึ่งจะมีเข็มชี้อยู่ที่เลขศูนย์
ซึ่งจะมี ชี้อยู่ที่เลขศูนย์
อ่าแล้วก็ ในหน้าปัดนั้นเนี่ยก็จะมีตัวอักษรเคจี
แล้วก็ ในหน้าปัดนั้นเนี่ยก็จะมีตัวอักษร
ปรากฏอยู่ด้วย
จีปรากฏอยู่ด้วย
เจ้าหนูเนี่ย วิ่งขึ้นไปอยู่บนแผ่นโลหะนั้น
เจ้าหนูเนี่ย วิ่งขึ้นไปอยู่บนแผ่นโลหะ
แล้วก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะ
แล้วก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะ
เจ้าเข็มเนี่ยที่ชี้อยู่ตรงเลขศูนย์เนี่ยได้เลื่อนไปนิดหน่อย
เจ้าเข็มเนี่ยที่ชี้อยู่ตรงเลขศูนย์ได้เลื่อนไปนิดหน่อย
เจ้าหนูตัวนี้เนี่ยก็สงสัย
เจ้าหนูตัวนี้เนี่ยก็สงสัย
ว่าเอ๊ะสิ่งของชิ้นนี้เนี่ย
ว่าเอ๊ะ
เขาเอาไว้ทำอะไรกันนะ
สิ่งของชิ้นนี้เนี่ย เขาเอาไว้ทำอะไรกันนะ
แล้วลับปี้ล่ะคะ คิดว่าสิ่งของชิ้นนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรคะ
แล้วลับปี้ล่ะคะคิดว่าสิ่งของชิ้นนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรคะ
รับปี้ เหมือนจะคิดออกแล้วค่ะ
เหมือนจะคิดออก
แล้วนักเรียนล่ะคะ คิดออกกันหรือเปล่าเอ่ย
แล้วนักเรียนล่ะคะ คิดออกกันหรือเปล่าเอ่ย
เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยเลยนะคะ
คุณครูจะเฉลยเลยนะคะ
สิ่งที่หนูพบในบ้านก็คือเครื่องชั่งนั่นเองค่ะ
สิ่งที่หนูพบในบ้าน ก็คือเครื่องชั่งนั่นเองค่ะเป็นยังไงคะคำตอบของนักเรียนที่คิดไว้เหมือนกับที่คุณครูเฉลย
เป็นยังไงคะคำตอบของนักเรียนที่คิดไว้เหมือนกับที่คุณครูเฉลย
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ สรุปว่าเด็กๆตอบคำถามกันได้หรือไม่นะคะ ทีนี้มาดูความหมายนะคะ ความหมายของการวัดนะคะ การวัดหมายถึงการใช้เครื่องมือเพื่อวัดสิ่งที่ต้องการทราบข้อมูล เชิงปริมาณออกมาเป็นตัวเลขค่าหนึ่งนะคะ และตัวเลขนั้นจะต้องมีหน่วยบอกกำกับ ในปริมาณนั้นๆด้วย เช่น เด็กๆชั่งน้ำหนักใช่ไหมคะ หน่วยของการชั่งน้ำหนักก็คือกิโลกรัมนะคะ เด็กๆวัดส่วนสูง หน่วยของการวัดส่วนสูงก็คือเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นการใช้จำนวนนะคะ การใช้จำนวนหมายถึงการกระทำข้อมูลที่ได้จากการวัดนะคะ ที่คุณครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ และนำข้อมูลอื่นๆมาจัดกระทำข้อมูลให้เกิดค่าใหม่ด้วยวิธีการต่างๆ เช่นการบวก การลบ การคูณ และการหาร ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆชั่งน้ำหนัก และเปรียบเทียบน้ำหนักกับเพื่อนนะคะ ก็จะรู้ค่าน้ำหนักที่แตกต่างกันระหว่างเรากับเพื่อนนะคะ เด็กๆวัดระยะทางจากบ้านเราไปบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้ รู้ ค่า แตกต่างระหว่างทางบ้านเราไปบ้านเพื่อนเป็นต้นนะคะ หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอกันไปแล้วนะคะ คุณครูแอมก็มีใบงานนะคะ เป็นใบงานเล็กๆให้เด็กๆทำนะคะ เด็กๆทำและระบายสีตกแต่งให้สวยงาม พร้อมกับให้ผู้ปกครองส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ ที่ไว้สำหรับส่งงานนะคะ คุณครูรอชมใบงานของหนูอยู่นะคะ ยังไงส่งมากันเยอะๆนะคะ อย่าลืมที่สำคัญเขียนชื่อนามสกุลและชั้นให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย